หนึ่งสอง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องๆมาห้างนี้นะครับ วันนี้ห้างนี้มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
เกิดมาแต่สามปีที่แล้วครับ
โอเค คอยดูว่ามันจะตอดใคร
ตอน
อ้าว ต่อจากนี้ครับจะเป็นการเอาลังมิมโรงเรียนนะครับ ดูกองเชียร์ครับ
คือเห็นว่าห้างนี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวอัปปาอัปปาบออัปเออัปปาบอ
ตีตีตีต่อตา
ยาวเอาละครับบัดนี้เราได้เวลาการจุดไฟแล้วกำลังจะเอาไฟลงแมงนี้ทางนี้นะครับ จุดไฟจุดไฟไม่ติดครับ โอ้โหไม่ได้เมียแน่นอน
ไฟแช็กคุณครูพังว่ะ
ไม่ครับครูต้องเปิดเต็มครับ
เปิดแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลาจุดไฟแล้วครับกำลังจะเผานิ่มนะครับ จุดไฟตีปะน้อเลยเมียปะน้อ
ได้
กำลังจุดแล้วครับครูก็ปล่อยให้มันไหม้ก่อนครับค่อยเอาใส่คนเอาคนไม่มาครับอ่าสองมือครับสองมือถ้าไม่ด้วยครูไม่เป็นไรครับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ถึงผมใช่ไหมครับ
เอามาจังมานี้ต่อคุ้มตามมาโอ้โหไฟลุกขึ้นแล้วครับจังมานี้โอ้โหไฟลุกขึ้นแล้วจังมานี้แล้วเราทำไงดีครับโอ้โห
โอ้ โอ้
ไฟโดนมันควันไม่โดนครับ
เอาไหมเอาไหม
ไฟลุกแล้วครับไฟลุกแล้วจังหวะนี้เราจะทำไงค้รับผู้หงมาดูนะครับผู้หงเอ้ยยิ้มเปื่อยๆอย่างมาแท้
โอ ไม่ตายครับไปครับไปเขาไม้ไปทางไม่ไม่ตายครับโอ้
ไปไป ยังมาไกล
โอ้โหไฟลุกใหญ่เลยครับไฟลุกใหญ่เลย
อ๋อยังไม่เฮ็ด
โอ้โหก็ไฟก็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 
เฮ้ยก๊อฟหลบไปก๊อฟ
เอาเลยครับจังหวะนี้ปีนนะปีนเออปีนต้นไม้เออกำลังจะไปปีนหลังคาโอ้บอกอีกปีนหลังคาไปแล้วครับ
เอาไหม
โดดตีลังกาขึ้นแล้วครับ โอ้โห
ไปวิ่งนะครับนี่ต้องวิ่งนะครับ
เจ้ามีดสอก กำลังจะปาดแล้วนะครับเออฟันเอาเออปาดเอาเออถือแล้วโอ้ตอนนี้ข้างหน้าไว้ลงหลังมาไปกำลังปาดแล้วนะครับ
กูว่าคนมากนี่เที่ยว
มาผ่าไหม
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเมื่อไหร่เนาะ
กูครับต้องเอายาสูบไปทำฮะ
พูดกินน้ำบ่ครับ
เฮ้ย
พูดว่าใช่ป่ะบ่ให้ครับ ใช่ปะเนาะจังหวะนี้โอ้โหเราเราต้องตั้งกายอย่างดี
ให้กำลังใจหน่อย
เอ๊
โอ้ครับผมเฮ้ยมึงหน้ามึงโดนอะไร
จังหวะนี้เราเราจะได้รังนี้ไหมครับนะอ่าเราต้องลุ้นดูทางนี้บินมึงมึงนะครับภูครับปากคุ้มตาครูแน่ครับภูครับมันบินเต็มแล้วครับ
เฮ้ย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 มึงตัดหน้ามึงออกไหม ครูครับอยู่บนหัวครูเต็มเลย
โอ้ปากดีไปพวกนี้
อยู่บนหัวครูเยอะๆเลยครับ
ได้ไหมเนาะจังหวะนี้โอ้เราจะทำยังไงดีครับ
ใจปุ๊บนี่ว่ากล่าวมาโรงเรียนเลย
โอ้โห เป็นรังปากแก่เลยมีห้องน้ำโอ้เป็นแซ่บเลย
โอ้น้ำมันย้อยอะครับ
เฮ้ยนายคนหนึ่งวิ่งไปเอาจานมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้น้ำแตกน้ำแตกน้ำแตกครับโอ้โหน้ำแตกครับน้ำแตก
ไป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 แล้ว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 
เอาจานมาเร็วเร็ว
โอ้ครับน้ำแตกน้ำแตกครับน้ำแตก
ครับผมขอชิมนะครับ
เฮ้ยไม่เอา
อู้ขอชิมนิดเดียวครับ
เอาคุณจะไปเป็นปัญญา
เอา
โอ้โห
ขนาดผมฝากให้นะครับ
โอ้โหครับ
เออใจเย็นๆ
โอ้น้ำแตกแล้วครับน้ำแตกแล้ว
ครับ ชิมก่อนดูครับ
เอาลงไป
หวานมากเลยครับ
ครับ
เอาใส่จานไว้
เฮ้ย
อย่าเล่นถอยหนี้นี่
ถอยถอยถอย
จานนี้ยังนี่
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
เปิดน้ำล้างให้กูหน่อยเร็ว
หันกองอยู่นานกองอยู่นานน่ะ
นี่นะครับวางนี้ครับ
เฮ้ยอะไร
นี่นะครับ เราได้หนึ่งอันนะครับหนึ่งชิ้นเออหนึ่งชิ้นคือหนึ่งอันนะครับ ถ้าคนไทยก็จะฟังอีสานไม่เข้าใจครับ เอาเหรอโอ้
เอ้า
เอาไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
เอ้า
โหโอ้โหรังนี้นะครับ ผมจะกินดีกว่า
เป็นหาควงบ่
โอ้บาดปากเนาะ
แม่งนี่ซื้อเสื้อเสือกูเนาะ
เอาจังหวะนี้เราจะได้ไหมนะครับ
โอ้ยแซวทำนี่นึง
โอ้โหจังหวะนี้
หมดกัดมึงแค่
อาตอนนี้ควงบ่ ครับครู
เฮ้ยเอาพอ
ครับครู
ครูครับครูลังเนม
หักเอาแล้วครับหักเอาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาผมครับ ผมครับวางลงไว้ครับ
ตั้งมานี่หักเอาแล้ว
มันแตกแล้วครับมันหนึ่งครับ
อุ้ยหางนิ่ม
ทางใดนะครับ
เป็นเหี่ยวดิ
โอ้โหโอ้โหมันมึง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 แล้วเราจะทำยังไงดีครับจังผู้ชมจังมาดีจังมาดีเอาไงครับเอาไงเอากันครูเราจะ
มาแล้วครับมาแล้ว
จานมา
ได้ทางเย
เอาจาน้มาก่อน
เอาจานจานมา
เฮ้ยมันบินเต็มแล้ว เอาจังหวะนี้เราได้ทางหนึงแล้วครับกูก็จะกลับบ้านนะเพราะกูอยากได้แค่นี้ถ้าที่เหลือให้พวกผมกินนะครับ
เขาดัง ครับที่เหลือพวกผมขอครับ
แม่มันไม่ดูของพ่อมันหรอกครับ
ที่เหลือพวกผมขอ
มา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 
พอได้เชือก มาครับโฟกัสครับผม
ทำนี่ทำนี่
นี่คือรังนี้ผมได้ครับ
มามา เอามา
ก็จะกินให้ดูครับ ผมก็จะกินให้ดูครับได้แล้วครับ
ครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้ครูเราออกมาครับ
โอ้โหหางใหญ่แล้วครับหางใหญ่แล้วโอ้โห
โอ้ นั่นคือด่างครับผม
อ่าค่ะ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 ปอปั๊บ
โอ้ยครูเป่าแบบดีใจ
โอ้ย
และโฟกัสเข้าไป
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยเป็น
เรา
เห็นว่า
ตัว
ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับมันไม่ต่อคู่หรอครับ
นาทีเธอจะจับดิอุ้ยนับไปดีเฮ้ย
ครับมันไม่
โอ้ยนาทีครับไม่อย่ามือสั่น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 
สั้นหามอย่างโอ้เราได้เรื่องอะไรนะครับ
โอ้ยอย่าหัวสั่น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 อย่าหัว
โดนไปหนึ่งแผล
อ่าฮะ
เอ้ย มาครับโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งแม่ครับแม่มันหัวร้อน
ถูกต่อเหรอ นะครับนะครับ
เฮ้ยพี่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 มันอยู่หัวมึง
ไปตีลูกมันนะ แม่มันหัวร้อนครับแม่มันหัวร้อน
พวกนี้ขาดตกบกพร่องไม่ก่อไฟให้คุณครู
เอา
ถอย